สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผม เนาะ เมื่อสักครู่ผมก็ได้ทำการ นะปั่น หน้าเนาะลงฟอง ด้านบนเรียบร้อยเหลือด้านล่างนะฮะ FC ห้องนี้ก็ จะ เรียบร้อยโอ้ไม่เรียบร้อยเนาะ พรุ่งนี้เอาอีกแผงหนึ่งเนาะ เอา มาดูห้องนี้ก่อนนะฮะ FC อู้ ป๊า อุ้ย เออทำไมมันทำดีกว่าเราวะ โอ้แอดไนนี่ ทำดีกว่าเราอีกนะฮะ FC
ตา ตา เอาน้ำมะพร้าวให้เธอ
เออล่าสุดมีการเอาน้ำมะพร้าวมาให้กันเดียว
มีการ
มาให้เดียว
ให้นะครับผม
เออทำไมมีน้ำมะพร้าว
เราซื้อมา
โอ้ เอาล่าสุดนะครับมาป้อนน้ำมะพร้าวนะฮะ FC ทุกท่านเนาะ <coughs> โอ้พี่น้อง กวาดจนเห็นเม็ด ทอง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ดูครับพี่น้องโอ้
โอ้ยสวัสดีที่น่ารัก
ย เฮ้ย มันทองนี่วะ
จะเสร็จไหมเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้ว
เฮ้ยพี่น้อง
ต้องเสร็จ
เฮ้ยใช่ไหมครับ FC ทุกท่าน ทำไมมันระยิบระยับแบบนี้
โอ้ อะไรเนี่ยน้ำมะพร้าวราดหน้าเหรอ
ฮะ พี่น้อง
ตาทำไมเธอมอมแมมขนาดนี้เนี่ย
มอมแมมครับผม
มันไม่ใช่ทองหรอครับ FC
ถ้าไม่มอมแมมเขาไม่เรียกว่าทำงาน
ฮะ
โอ้ดูดิปูนติดหน้าติดอะไรก็ไม่รู้
ไหน
ไปขาแล้วเว้ย
มันมีจุดเดียวนะพี่น้อง FC ตั้งแต่ทำบ้านมา
อะไรอ่ะ
ดู
นะครับ
มันคืออะไร
ทอง
ด้วยกันนะครับผม
ทอง
ดูได้
นี่
ด้วยกันนะหนูนะคะ
ดูด้านนี้กันนะครับผม
ตรงอื่นไม่มีนะ FC
อู้
ตรงอื่นไม่มีมีแต่ตรงนี้นะฮะนี่ครับ
ไหน ออกออกนี่เราหายใจไม่ออก โอ
โอ้ปูน
้ เสร็จแล้วใช่ไหม
ผนังมีทองนะฮะ
ใช
โอ่้ ตั้งแต่ผมทำบ้านหลังนี้มาเพิ่งเห็นจุด
เดี๋ยวไปโรงเรียนก่อน
นี้นะ FC ฮะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
สะเก็ดทองหรือเปล่าเนาะนี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
นะครับที่ทำอยู่ด้วยกันนะครับ
นะ ดูครับ
นะครับที่มาอยู่ด้วยกันนะ
โอ้โหระยิบระยับนะฮะถูกไฟเดี๋ยวผมเปิดแฟลชเนาะ FC มันจะเป็นยังไง ชึบ โอ้โหพี่น้อง
ที่นี่กันด้วยนะครับ
นะใครรู้บอกผมด้วยนะฮะว่า มันคืออะไร นะครับ นี่
ไม่ใช่มันยิบยับเหมือนปูนเหรอ
โอ้ย มันทองหรือเปล่านี่ นะครับ
มาดูด้านนู้น
เต็มไปหมดเนาะ
ขัดขัดถูถู
เห็นแผงนี้แผงเดียวแผงอื่นไม่มีนะฮะ FC นะ
ดูด้าน
แผงอื่นไม่มี มีแต่นิดเดียวนะครับ
ขัดถูถู
นี่
กลางวันจะเสร็จไหมเนี่ย
ก็ ลุยงานกันต่อ นะครับผม ผมก็จะไป เข้าไปปั่นปูน นะปั่นหน้าปูนเนาะพี่น้อง FC
พรุ่งนี้จะเอาด้านนี้ไหม นี้ใช่ไหม
ปั่นปูนกันเลยนะครับ FC น่ารัก
เสร็จไหม
ครับที่มาอยู่ด้วยกันนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับผม
ด้านข้างในข้างนู้นเหรอ เสร็จไหมพรุ่งนี้ แผงเดียวพอ แผงใหญ่สุด นี่ มาดูแผงใหญ่สุด
ดีสิน่ารักครับที่มาอยู่ด้วยกันนะครับที่ติดตามคลิปนี้กันเลยครับโซ่ขอเลยนะครับ
ดูด้านนี้กันนะคะ
ขอบคุณปั่นปูนกันแล้วนะครับผม
โอ้ ด้านนี้ก็ใกล้แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้วนะครับ
ใกล้จะหมดความอดทนแล้ว
เราจะหมดแล้วเหรอ
วันนี้เลิกเร็วแน่นอน เพราะว่าปูนหมดแล้ว
ปูนบนนะครับนะครับผมเลิกเร็วนะครับวันนี้
โจ้จมอะไรโจ้
ว่าปูนมันเลิกเร็ว
เลิกเร็วโจ้วันนี้ พอดีก็ไปพักผ่อน
ไหนแม่ไปดู
ด้านนี้นะใกล้จะหมดความอดทนหรือยัง
เออ อันนี้ก็
ใกล้แล้ว หมดแผน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ
อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิดชาแนลนะคะ
ขอโทษเลยนะฮะ ขอโทษเลยใส่เข้าไปเขาเนี่ย
เฮ้ย ปวดเหียนปวดเหียน ฮะ เก็บปูนเลยโจ้ เก็บอุปกรณ์เลยโจ้ล้างเลย ก็ เฮ้ย FC ทุกท่านก็ วันนี้จะกลับบ้านเร็วหน่อยเนาะ
น่ารัก ทุกท่านอยู่ทางบ้านนะคะ เรามาดูช่างนิดชาแนลนะคะ โอ้ จับมือถือ
โอ้ยเขาบ่ลงบายได้คลิปนี้ก็ได้
ไม่
มันเกลี้ยน
อ๋อ ปูนมันเกลี้ยงไม่เป็นไร
มันเกลี้ยน มันเกลี้ยน
ขัดขัดถูถู
สวยแล้ว
ขัดข้างบนข้างล่างใช่ไหม เสร็จในวันนี้ พรุ่งนี้ต่อใช่ไหม
ปิดแล้วเหรอจะอยู่สองคนใช่ไหม
ไปปิดประตูด้วย
ฮะ
ปิดประตูตีแมวด้วย
โอ้โห ตีแมวด้วย
ใช่ ประตูตีแมวด้วย
เรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้ว
ถ้าเรียบร้อยแล้วจะไปได
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยต่อ
้
พรุ่งนี้เราก็มาทำกันต่อ
มาบ้านน้องเอ้ยมาหาเก็บเด้อบัดนี้
ข้างนี้ก็ขัดขัดถูๆนะคะ สวยแล้วสวยเหมือนหน้าเราเลยนี่ เห็นไหม ด้านนี้ก็สวย
เออ ปวดแขนนะฮะ FC
ปั้น
ฮะ
ปั้น
เหรอ ปันปันปัน
ปวดแขนกลับไปเดี๋ยวให้แม่มาต่อยนวด นวดนวดนวด ข้างบนเดี๋ยวเราก็มาขัดข้างล่าง
มันทำเยอะกว่านี้ไม่ได้นะ FC มันแรงเรามีแค่นี้นะครับ กว่าจะเสร็จได้แต่ละแผงเนาะ ก็ใช้เวลาอยู่นะครับเนาะ
วันนี้หมดความอดทนละ
ไม่หมดปูนมันหมด
อ๋อปูนหมด
ความอดทนมันสูง โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พี่น้อง FC สวัสดีครับ